สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาตามกันต่อกับการท่องเที่ยวหาดราไวย์ อี พี สอง นะคะ ซึ่งจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงชื่อชุมชนบ้านปากบาง ตั้งอยู่ทิศตะวันตกของหาดราไวย์ไม่ไกลไม่ไกลหลังเทศบาลตำบลราไวย์นั่นเองค่ะ ชุมชนนี้จะเป็นชุมชนที่น่ารักนะคะ ดูแล้วอบอุ่นค่ะ
การหาปลานั้นหายังไงบ้างคะพี่
ใช้อวนครับ
ใช้อวนนะคะมีอวนแบบไหนบ้างคะ
ใช่ครับผม ไออวนตั้งแต่อวนเล็กแต่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สองนิ้วถึงห้านิ้วครึ่งครับ
อ๋อ สองนิ้วห้านิ้วครึ่งก็คือถ้าใหญ่ก็จะได้ปลาใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วก็ออกไปหากี่โมงคะ
เอ่อตอนเช้าหัวรุ่งจะเอาไปประมาณตีสี่ครับ
โอ้ตีสี่แล้ววางไว้กี่ชั่วโมง
ใช่ครับ ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงแล้วก็ไปเก็บใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็คู่กลับขึ้นมา
ได้เยอะไหมคะทุกครั้ง
แล้วแต่บางวันครับ
แล้วแต่บางวัน
นี่แล้วแต่น้ำ
อ๋อโอเค
ร้อยยี่สิบครับ
อ๋อวันนี้ได้เยอะใช่ไหมคะแบบนี้ถือว่าได้เยอะ
ใช่ครับวันนี้ได้เยอะเพราะว่าวันนี้เรือมันมีอยู่ประมาณสามลำที่ขึ้นมาเมื่อเช้า
อ๋อสามลำ
ใช่ครับ
ก็คือแผงเราสามลำแล้วก็มาแจกจ่ายให้ร้านค้าใช่ไหม
ไอ้ก็คือขึ้นขึ้นขึ้นจากขึ้นจากเรือก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วขึ้นมาที่แผงเลย
อ๋อโอเคแล้วได้ปลาอะไรบ้างคะพี่
ลงกี่บาทมะ ไอ้นี่มีปลากระมง มีปลาตะมะเอ่อสีเสียดแล้วก็โฉมงาม
อ่าฮะ
แล้วก็ปลาสร้อยนกเขาครับ
ปลาสร้อยนกเขา
ใช่ครับผม
แล้วขายหมดกี่โมงคะอย่างนี้
เอ่อสิบเอ็ดโมงครับ
สิบเอ็ดโมงก็หมดเลยใช่ไหมคะ
หมดหมดเวลาครับหมดเวลาขาย
อ๋อหมดเวลาขาย
ครับใช่
แล้วขายโลเท่าไหร่คะอย่างนี้
แล้วแต่ชนิดปลาครับอย่างอันนี้ก็ร้อยยี่สิบร้อยหกสิบเริ่มเริ่มคือเริ่มต้นตั้งแต่หกเอ่อหกสิบบาทแปดสิบบาทร้อยยี่สิบบาท
อ๋อ
ร้อยแปดสิบบาทแล้วแต่ชนิดปลา
โอเค
ครับผม
ได้ได้ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลก็ปลาเรือทัวร์
ครับผม
เรือหาปลาไม่ไม่เสี่ยง
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะออกหาปลากันช่วงตีสี่อย่างเดียวเลยเหรอคะปลา
สองรอบฮะ
รอบไหนบ้างคะ
รอบเย็นก็ห้าโมงเย็น รอบเช้าก็หัวรุ่งตีสี่
ห้าโมงเย็นนี่เราขึ้นปลากี่โมง
สองทุ่มครึ่ง
อ๋อแล้วก็มาขายตรงนี้เหมือนกันเหรอคะ
กลางคืนไม่ได้ขายเก็บไว้ขายตอนเช้า
อ๋อโอเค แต่ได้ปลากันเยอะมากทุกวันเลยนะคะปลาแสดงว่า
มันก็เป็นช่วงอะเป็นช่วงอารมณ์เงียบน้ำน้ำตายเขาเรียกน้ำตายน้ำไม่ค่อยไหลอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เยอะ
โอเค
แล้วแต่จังหวะ
ค่ะ ช่วงไหนลมฝนพายุก็ไม่ไม่ได้ออกเรือ
ใช่
ไม่ได้อืมมันก็ไม่มาเนาะมันก็กลัวเหมือนกัน สุดยอดเลย ลาวัยจริงๆมีมีเสน่ห์มากนะป้านะ
ตะนีมั่งไม่ตะนีมั่งแล้วแต่
เสน่ห์ เสน่ห์มั่งไม่เสน่ห์มั่งคือมันมีวิถีชาวบ้านหาปลา ที่ท่องเที่ยวอะไรเยอะแยะเลย น่าสนใจค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่คือ เราคิดว่าเป็นเรืออีกลำหนึ่งที่กำลังจะขึ้นปลานะคะนี่กำลังมาค่ะ ดูสิคะว่าเราจะไปทันหรือเปล่า เราจะไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะใช่เรือขึ้นปลาไหม
ครับผมอ๋อวันนี้ไม่พอดีวันนี้ไป ดำสมอมาครับสมอเรือมันติดหิน
จริงเหรอ
ครับไม่ได้ไปไม่ได้ไปหาปลามีปลานิดหน่อยครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อโอเคโอเคได้ได้
ครับเดี๋ยวแป๊บแป๊บครับ
ได้ได้ ท่านผู้ชมคะนี่คือเรือขึ้นปลานะคะวันนี้เหลือลำสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้เรามาสายสักนิดนึงก็ อย่างน้อยก็ได้เก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะว่า เรือขึ้นปลาหรือว่าที่วิธีเขาหาปลาเนี่ยทำยังไงนะคะเขาก็จะ ขนปลาขึ้นมาแล้วก็จะเอาไปขายตรงท่าเรือตรงนี้ของเรานะคะซอยปากบางนะคะ เขาบอกว่าวันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะแต่รู้สึก เยอะมากเลยนะคะ ดูสิคะยังไม่หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ และนี่คือเสน่ห์อันโดดเด่นของชาวราไวย์นะคะเพราะมีวิถีชีวิตของชาวประมงให้ทุกท่านมาสัมผัสเชิญชวนท่านผู้ชมมาเที่ยวหาดราไวย์กันเยอะๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณไกด์นำเที่ยวคุณปฏิธาสุขเกษมดิฉันโอเอเรนูรายงาน
ก็ทะเลเฮ้ศอกก็ทะเล อยู่กับทะเลตั้งเอเรืออวน ก็ทะเลเฮ้ศอกก็ทะเล อยู่กับทะเลตั้งเอเรืออวนร้อนแรงมาไกลฝั่งลอยลำมาไกลเธอแม่บุงายาวีขวัญใจพี่บ่าวเคว้งคว้างอยู่กลางคลื่นโคลมคลื่นคิดถึงเจ้าเฝ้ารอคอยวันนาน ออกฝั่งมาไกลด้วย